ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ครูธันยพร ศรีวงศ์ทรงคุณค่า ปลูกปัญญาให้นักเรียนเพียรศึกษา อบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยเมตตา ครูเจิดจ้าดั่งแสงทองส่องทางใจ กายวาจาเปี่ยมพร้อมน้อมคุณธรรม สอนศิษย์จำความซื่อสัตย์มิหวั่นไหว เกษียณแล้วหนอศิษย์ยังรักไม่เสื่อมคลาย คุณความดีส่องประกายอยู่เนืองนาน ขออำนวยพรชัยให้ครูจงสุขี ทั้งชีวีร่มเย็นให้เป็นสุข แข็งแรงกายใจผ่องใสไร้ความทุกข์ จงเกษมสุขเกษียณสันวันเกษียณ ข้อมูลส่วนตัวนางธันยพร ศรีวงศ์เกิดเมื่อวันที่ 4 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2508 ภูมิลำเนาเดิมบ้านเลขที่ 108 หมู่ที่ 1 ตำบลกลางเวียง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน บิดานายเปลี่ยนลักษณะ มารดานางอุษาลักษณะ คู่สมรส นายชยันศรีวงศ์ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโจดพิทยาคาร ถึงแก่กรรมแล้ว มีบุตรธิดา2 คน 1. นางสาวนิลุบลศรีวงศ์ อดีตนักเทคนิคการแพทย์โรงพยาบาลหนองบัวแดง ปัจจุบันได้ลาออกไปประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวกับครอบครัวที่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย 2. นางสาววิมลมาศศรีวงศ์ รับราชการครูที่โรงเรียนภูเขียว อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาที่อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน จบการศึกษาประกาศนียบัตรการศึกษาขั้นสูง วิทยาลัยครูอุตรดิตถ์ อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช คณะศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาการประถมศึกษา ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2531 ในตำแหน่งครูระดับ 2 โรงเรียนบ้านโหลนสามัคคี สปอ.อำเภอหนองบัวแดง ในอัตราเงินเดือน 2,205 บาท เมื่อวันที่ 1 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2535 ย้ายติดตามคู่สมรสที่โรงเรียนบ้านโคกกุง ตำบลโคกกุง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 4 ต่อมาวันที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2541 ย้ายติดตามคู่สมรสอีกครั้ง มาที่โรงเรียนบ้านหนองข่าคุรุประชาวิทยา ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 6 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สาขาวิชาภาษาไทย สอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เป็นเวลา 13 ปี รวมอายุราชการ 37 ปี 7 เดือน ก่อนที่ท่านจะเกษียณอายุราชการ ท่านมีจิตอันเป็นกุศล ร่วมกับคุณครูเบญจพรเหลือสูงเนิน ปรับปรุงฝ้าเพดานโรงอาหาร เป็นจำนวนทั้งสิ้น 60,000 บาท จากการปฏิบัติราชการ 37 ปี 7 เดือน ได้รับพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทชทวีตริยาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรพรรดิมาลา นับเป็นมหามงคลยิ่งของชีวิตในการรับราชการ และเป็นเกียรติประวัติอันสูงสุดของวงตระกูล
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสั่ง ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต